สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้เราพักรถก่อนครับผม สวัสดีครับผู้จัดการครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราก็จะเดินทางพาแม่หมอนไปเที่ยวครับผมไปหา
เที่ยวไหน
คุณเหลียวระยองจันทร์ไปแล้ว
มาเล่นน้ำทะเลทะเลทะเลพี่น้องค่ะ
แมน ไปหาปูแหลมพี่น้องมาดูปูแหลมสิอยู่หรือเปล่านี่
โอ้ยได้เห็น ลูกสิไปแล้วก็ตื่นเต้นละมั้งปานนี่เราตื่นเต้นถ่าแล้วละญานะ
แมน แมน
อ่า
ตอนเสื้อไผ่เลยมันเนาะ
เซอร์ไพรส์ในคลิปนี้นะ
เราเห็นในคลิปเรากันเดียว
แต่ว่าเพื่อที่ฮอดมาแห้งนะพี่น้องค่ะ
เที่ยวไปนั่นไม่เรื่อยเพราะได้เขี่ยวพี่น้องแมน
เล่นไปเที่ยวไปสิไปละยองฮิพี่น้องค่ะ
แล้วตอนนี้บ้าเพชรพักรถอยู่ใส่แล้วบ้าเพชรไปเบิ่งพักรถก่อนพี่น้องพักรถ อยู่ปั๊มตอตท เพราะว่าเขามาเขามาปั๊มนี่เพราะว่ามันมี อ่าอย่างหลานมี เซเว่นพี่น้องไงเบก็นั่งถ่าในรถพี่น้องเพราะว่า ให้แม่หมอนไปเข้าห้องน้ำก่อนกับน้องม่อน เปลี่ยนกันพี่น้องว่าบ่าวเพชรต้องอยู่เป็นหมู่ น้องมันน่าพี่น้อง <laughs> น้องมันน่าก็นั่งน้ำพ่อพี่น้องที่แรกนั่งอยู่นี่นะวันนี้เรียนไปพุ่นพี่น้อง เพิ่นนั่งน้ำกันกับยายเวลายายขึ้นรถมายายก็นั่งกับเพิ่นพี่น้องตอนนี้รถจอดเด้อพี่น้องเด้อ จอดอยู่ปั๊มน้ำมันถ่ายน้องม่อนไปเข้าห้องน้ำก่อน เดี๋ยวเปลี่ยนกันต้องเฝ้าคนน้อยคนน้อยเพิ่นนอนหลับ นอนหลับแล้วก็ตื่นมาแล้วก็เลียนมาทางหน้า มานั่งทางหน้าน้ำพอนะเห็นพอถ่ายคลิปแล้วก็จะเลียนไปทางหลังบัดนี้พี่น้องเอ้ยหมูก็ตื่นมามาจอดปั๊มเลยพี่น้องนอนมาทาง หมูก็ตื่น จะไปจะพาไปเจอปู่แหลมแล้ว เออ นั่นพี่น้องเพิ่นงอนมาตื่นมาพอเห็นแม่ <laughs> ตื่นมาพอเห็นแม่กับยาย จะไปเล่นกับปู่แหลมแล้วเนาะลูกเนาะ ปู่แหลมคงจะดีใจแต่ว่าจักสิฮอดมือใดย่ำใดพี่น้องเพราะว่า กติพาแม่หมอนเที่ยวน้ำทางไปเรื่อยพี่น้อง วันนี้แม่หมอนกำลังมานะกำลังมานะพี่น้อง มันออกมาจากห้องน้ำแล้ววันนั้นมาแล้ว วันนี้บ้าวเพชรก็จะเป็นผู้ไปเข่าได้บัด อ่า อ่า โอ้คุณแม่คนนะครับคุณแม่คอย
ตื่นแล้วบ่ลูก
สวัสดีครับ
<laughs> สบายดี
ครับพี่น้อง อันเพิ่นอยู่กับยายนะแม่เนาะ
อืม
เออนอนเด่นน้ำยายพี่น้อง
ตื่นแล้วอีหล่ะตื่นแล้วบ่ลูก
เออ
ฮะ ตื่นแล้วอีนางตื่นแล้ว
วันนี้ก็ลูกสาวเจ้าเจ้าปัญญามาทางไหนบุตรนี่
เข้าห้องน้ำ
เออเดี๋ยวเพิ่นออกมาบ่เป็นจังได๋เขาอ๋อพี่น้องโตนี่คือคักแต่ว่า โตนี่มักใหญ่เลยมันนะ มาหน้ากันลงมาเห็นคือสิอ่อนซ้อนวนสาวมนเฮ็ดหยังเนาะบัดนี้เนาะ ชื่อหยังครับ เบิ่งเกิบบ่
จ้าดูรองเท้าค่ะ
อ่าพอเอาแค่เพิ่นเบิ่งไปพี่น้องพี่น้องร้านกระเป๋าอยู่หน้าห้องน้ำนะแต่กระเป๋างาม
เห็นยัง บัดนี้ขึ้นรถ
สิใส่กระโปรงงามให้มานาเด้อ
โอ้ยมักอยู่แล้วแม่กระโปรงแบบนี้
ใส่ใส่สบู่
เอาทอดทอดทอด
มาสุดมาแต่ใส่อีกมัน
ซื้อเมื่อกี้นี่ไง
เบิ่งมาแก้วก่อน
จอดรถเมื่อกี้นี่นะ
เห็นมันน่ารักดีก็เลยซื้อ
เอาจะแก้บ่แก้ตัวนี้บ่แก้ตัวนี้ ตัวนี้บ่แก้
แก้แต่กางเกงแก้แต่กางเกง
เอ้ยแต่กางเกง
เออใส่แต่นั้นก่อน
อ่าใส่ก่อน เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยถอด
เพิ่นน่ะ
ใส่ตัวนี้ก่อน
เพิ่นน่ะมักทะดอกกันได้เสียผ้า
เออ อ่ายืนดีๆยืนยืนยืน
อ่านี่ดึงขึ้นมาเลย
ยืนลูกยืน เอาคือบ่ยืนนะ เอาให้ได้ได้เดี๋ยวนี้
เน็บในเน็บใน
เอาในลูก
อืมเออเน็บทางในลูก
เออ
ไม่ต้องดึงออกหรอกมันเป็นนี่นี่นี่
เออ
ว้าวสวยจังเลยเป็นสาวเกาหลีเลยทีนี้ ไปดูสิ
โอ้ยดึงมันไปยังกันเอาแต่
สุดจักบาทอะนะ
อืม
งามงามงาม
ร้อยกว่าบาท
งามแล้ว
ร้อยสามสิบบาท
โอ้ยปกหิวขึ้น
<laughs> มันยามมันหลวมลงบ่
อ่าว้ายสวยจังเลย
เอ้ ย
ว้ายพนะ
งาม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 
มักแค่ดอกกระโปรงแบบนี้ค่ะ
อืมมากแล้ว
เคยเห็นมักใส่กระโปรงเห็นกระโปรงไอ้ลุงอะนะเพิ่นใส่กระโปรงไอ้ลุงนะ
เออ
อ่า
ยืนดีๆยืนดีๆให้ป้าลุงเบิ่งเลย
อือฮึชาวเกาหลีเลยดิ
ยืนดีๆป้าลุงเบิ่ง
อืมเลย
เอาเอาลงคุณละบาด
ตื่นเต้นป่ะ
ตื่นเต้นครับ
พามานาไปเล่นน้ำปูพี่น้องเราจะไประยองฮี ไประยองจันทร์เดี๋ยวพี่น้องค่ะไปแค่สองจังหวัดนะคะ ระยองจันทร์
แต่ว่าอากาศดีดีเลยพี่น้อง บ่มีฝนเลยเนาะ
แน่นค่ะ
ร้อนจัดมากพี่น้องเอ๋ย
ก็คือไปเรื่อยๆ
แอนเราสิฮ้อนยามใดพี่น้อง
หอดยันแต่กันยันนั่นบริคี ไปค่ะพี่น้องไปน้ำกันเด้อพี่น้องค่ะ ว้าวสวยจังเลยสาวญี่ปุ่นนี่สาวญี่ปุ่นเกาหลีนี่เป็นไงเนาะ ฮะเป็นไงเนาะสิได้ไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวเลกันไหม
<laughs> ไปเล่นไส้
เลกินดินทรายนะ ให้แม่ซื้อแนวโกยอันตักกินดินทราย
เอ้ยพี่
อู้สุดนี่ก็ว่าเอาอัน น้อยเอาน้อยแล้วนี่เนาะยังรวมอยู่เนาะมันนะ
ข่อยท่วงว่าอากาศดีพ้นมาแล้วแม่ก้อนมักไงเลย
ฝนตก
เออฝนที่มาแล้วพี่น้อง ท่วงเมื่อกี้นี่ว่าอากาศดีเลี้ยวไปทางหน้ามันได้ตึมเลย
อืม ผักเนาะ
ครับ
หน้าฝนเนาะ
หน้าฝนก็ว่าแล้วพี่น้อง
ไปแวะหาคุณปู่
แค่นั้นก็ขอบคุณคอมเมนต์พี่น้องล่วงหน้าไว้เนาะแม่เนาะ
สิไปหาปู่แหลมกับย่าตาค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ
<laughs>
แล้วก็สิเลยไปหาแม่หักนำอยู่อันอยู่ใกล้ๆค่ะแหละเพิ่นโทรมาเพราะว่าเพิ่น ปักทุเรียนเพิ่นเต็มอยู่เพิ่นบอกให้ไปเอามักทุเรียนมากินแน่เพิ่นว่าถ้ามาแล้วเลยมาหาแม่แน่เด้อเพิ่นว่า มันก็เลยว่าโอเคโอเค มักทุเรียน
แม่นมันตัดหมดแต่ว่าทุเรียน
อืมเรายังจงไว้อยู่เราโทรมาเมื่อวานเมื่อก่อนนี่
อ๋อเอาเมื่อวานเมื่อก่อนนะโทรมาแต่มายั่งเนาะ
เรามาโลดเราบอกค่ะ เพิ่นอยากให้ไปเล่นน้ำ หาแม่ใบแหละพี่น้องบริทิมได้ปากันดอกโทรหากันตลอดกับนางม่อม น้องสาวสุดที่เลิฟข่อย น้องหักข่อย อะไรสวยจังเลย ใครสวยกว่ากัน
เอาเดี๋ยว
เออใครสวย กระเป๋าพายกระเป๋าอีก คนสวยนะเนี่ยคนจะได้เจอคุณปู่เหรอคะพรุ่งนี้ อะ อาจจะเจอคุณปู่เหรอคะ คืนนี้ฮะก็จักสิหาหมองนอนใช่แล้วพี่น้อง เพราะว่าเบาเพชรเราก็เจ็บขาแล้วแน่
อืม
บ่ได้เขียวฮะนะพี่น้อง ฮอดใส่ก็ฮอดหัน
อืม แล่นแต่ละสิบโลแล้วก็จอดพักสิบโลจอดพักฮอดมื้ออื่นยามบ่ายสามพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ย
ปฏิโท
<laughs> สี่โมงพุ่นล่ะมื้ออื่น
สิบโลจอดพัก
เออ
สิบโลจอดพัก โอ้ยแล้วสั้นเราก็ต้องไปซะสะ เรามาเนาะ
<laughs>
อ่ามานอนอยู่เฮือนเฮาดีกว่า
เว้าเล่นเว้าหยอกพี่น้อง เอาโอเคพี่น้อง
โอเคค่ะโอเคค่ะแม่นยังบาทนี่กำลังเว้ากันอยู่ดีๆมืดฟ้ามืดฝนพี่น้อง อืม
มืดครึ้มมาแล้ว
ฝนตก
แม่นบัดจิบัดสิมามาบาดเดียวเลยพี่น้องเอ้ย
พูดเลยฝนตกอยู่ทางผู้ฝนตก
จังว่า เดี๋ยวรางรถไฟเนาะ
อืม ฝนฝนตก
มานาดูรางรถไฟลูก
ป้า ฝนตก นะ มันน่าหน่อยท่วง เออแม่อยากให้แม่ว่าอยากให้กีฬานอนดอกอยากให้มานาเบิ่งทาง อ๋อทางรถไฟ ค่ะพี่น้องมืดครึมมาแล้ว นะ ฝนลงเม็ดแล้วค่ะ ฝนลงเม็ดแล้วนะคะป้าลุง ก่อนอื่นก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านแฮ่
ลงคลิปซาเนี่ยเด้อพี่น้อง
คนเปขับรถเนาะ
คนเป๋ครับรถขอโทษขออภัย ขอแรงใจแรงเชียร์ท่านผู้ชมหน่อยเด้อพวกไหนป้า เห็นบ่แม่ เห็นไปบ่ล่ะ
เห็นแล้ว
พายุข้างหน้าเราพี่น้องเอ๋ย
ฝนตก
แม่
ค่ะคาริเนาะ
คากิลีพี่น้องเอ๋ย
ฝนตกแดดออกนกกระจอกจะออกจากรัง
เมื่อกี้ยังพูดอยู่เลยว่า อัน มันไม่มีฝนมันสว่างจ้า
นะ อีลาเบิ่งฝนตกบ่ลูก ฝนตกเหรอคะ ฮะ เออ อ้าวฝนตกแล้วเนี่ยนะลูกนะนอนพักกระตื่นพี่น้องเอ้ย ใส่ชุดสวยจังเลยสีม่วงนี่นี่ มันน่ะฝนก็ได้ มันน่ะพี่น้อง โอ้คอยไปคอยมาเด้อพ่อ
ครับให้พี่น้องเบิ่งนะแม่
อืม
ขอโทษขออภัยมันอาจจะเล่าหน้ารถนะเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
ครับเฮ้
เออ
ตั้งใจครับเลยพี่น้อง
ตั้ง อืม ตั้งใจขับนะ ปวด อะไรนะ ยายก็นอนยายก็นอนคุณแม่หมอนหลับนี่ นอนสบายนอนไปเลย อืม โอ้ยฟังนะ ตอนนั้นเนาะน้ำมันท่วมนะ ตอนเขาไปตะกี้นะ
อืม
มันมีน้ำท่วมอะนะ เออ สำหรับคลิปนี้ก็จะรอพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ทุกกำลังใจเนาะบ่าวเพชรเนาะ
ครับ
มามาดีใจไหมคะ ไม่ ไม่ได้สนใจดอกพี่น้อง
นัด นัดคุณปู่คุณย่าไว้แล้วก็ต้องทำตามสัญญาเนาะ
ใช่แล้วถึงเวลาก็ไปบ้าง
โอเคครับ เอฟ ซีขอมาเราจัดให้
ใช่แล้วครับ ไปหากินทุเรียน เมืองระยองฮิพี่น้องค่ะ โอเคนะคะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน
สวัสดีครับผม
บายบายเด้อพี่น้องบายบายขอบคุณทุกเม่นทุกไลค์ทุกกำลังใจค่ะ